สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่สมัครตำแหน่งเจ้าหน้าที่วินิจฉัยภาพไม่ทันนะฮะตอนนี้มีเปิดรับ เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์ตรวจค้นผู้โดยสารนะฮะปฏิบัติงานในตัวอาคารสนามบินนะฮะลักษณะงานทำอะไรบ้างนะครับก็จะมีฝั่งด้านหน้านะฮะจะเป็น loader บอกให้ผู้โดยสารเนี่ยเอาแล็ปท็อปออกจากกระเป๋านะฮะถอดแจ็คเก็ตถอดรองเท้าที่มีส้นหนานะฮะก็แล้วก็เอาของมีคมออกจากกระเป๋าประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีตำแหน่ง ตรวจร่างกายนะฮะที่ยืนอยู่ประจำเครื่อง walk through นะฮะผู้โดยสารเดินผ่านเข้าไปมีเสียงดังนะฮะก็ให้เราตรวจร่างกายของผู้โดยสารนะฮะแล้วก็ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ดูวินิจฉัยภาพเอ็กซเรย์นะฮะ ก็จะดูแบบพวกสารอินทรีย์สารอนินทรีย์แล้วก็โลหะนะฮะว่ามีสิ่งแปลกปลอมอ่าสิ่งสิ่งแปลกปลอมในกระเป๋าไหมมีสิ่งของผิดกฎหมายหรือเปล่านะฮะ ตรวจกระเป๋าของทางผู้โดยสารนะฮะแล้วก็ตำแหน่งด้านในนะฮะก็จะเป็นตำแหน่งเปิดกระเป๋าของผู้โดยสารนะฮะ ถ้าสมมุติมีกรรไกรมีมีดหรืออะไรต่างๆที่ไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้นะครับเจ้าหน้าที่ตรวจกระเป๋าเนี่ยก็จะ ขอเชิญให้ อะไรนะผู้โดยสารนะฮะไปยืนดูนะฮะในขณะที่ตรวจกระเป๋านะฮะตรวจค้นกระเป๋าโอเคตำแหน่งนี้นะฮะ ชุดเป็นแบบไหนนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะชุดนะชุดสวยๆแบบนี้เลยนะฮะผู้ชายก็แต่งเหมือนกันนะฮะ โอเคสำหรับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตรวจค้นผู้โดยสารนะฮะไม่ต้องโทรหาผมนะฮะให้โทรติดต่อคุณอ้อโดยตรงนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ ที่หน้าจอตรงนี้นะฮะโทรติดต่อคุณอ้อโดยตรงนะฮะแต่ถ้าจะสมัครตำแหน่งเจ้าหน้าที่วินิจฉัยภาพก็ค่อยโทรหาผมโดยตรงนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์คุณอ้อไว้นะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสวัสดิการนะฮะก็จะมี อ่าอ่ะมาดูคุณสมบัติก่อนนะฮะรับชายและหญิงอายุ สิบแปดถึงสี่สิบ ปีอ่าผู้ชาย หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปส่วนผู้หญิง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไปนะสามารถปฏิบัติงานเป็นกะได้นะฮะมีกะเช้ากะดึกนะฮะการศึกษาวุฒิม หก สายสามัญขึ้นไปนะฮะแต่สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่มีแค่วุฒิม หก กศน ก็สามารถสมัครรปภได้นะฮะรปภเนี่ยมีหน่วยงานทั่วกรุงเทพและสมุทรปราการนะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหน่วยงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้าตามท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองตามหมู่บ้านก็มีนะฮะ แล้วก็เพศชายต้องผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วเท่านั้นนะฮะ สวัสดิการนะครับเฉลี่ย รายได้นะฮะเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ บาทถึง สองหมื่น บาทนะฮะรายได้รายวันเฉลี่ยห้าร้อยสี่สิบ บาทต่อวันมีค่ากะเช้าแปดบาทค่ากะบ่ายสี่สิบแปดบาทและค่ากะดึกหกสิบสี่บาทนะฮะ โอ ที ในวันหยุด หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะฮะ มีเงินพิเศษให้ สี่พัน บาทนะฮะถ้าไม่ขาดไม่ลาภายในสามเดือนนะฮะแล้วก็มีวันหยุดตามประเพณีนะฮะสิบสามวันต่อปีนะฮะ ลาป่วยถูกต้องตามระเบียบได้รับค่าจ้างสามสิบวันต่อปีลาพักร้อนได้หกวันต่อปีลากิจได้รับค่าจ้างสามวันต่อปี ลากิจในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งแล้วก็ ญาติเสียชีวิตนะฮะก็สามารถลาได้นะฮะ ฟรีเครื่องแบบพนักงานนะครับเมื่อทำงานครบหนึ่งปีฟรีตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารแล้วก็ เอ ที เอ็ม ฟรีมีบ้านพักให้ฟรีสองเดือนด้วยนะฮะ กะการทำงานนะครับกะเช้าเนี่ยเข้างานเจ็ดโมงเลิกบ่ายสามนะฮะกะบ่ายเข้าบ่ายสามเลิกห้าทุ่มกะดึกเข้าห้าทุ่มเลิกเจ็ดโมงเช้านะฮะทำงานหกวันหยุดหนึ่งวันต่อสัปดาห์นะครับทุกทุกสองวันนะฮะจะเปลี่ยนกะหนึ่งครั้งนะฮะ โอเคสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะฮะที่มีวุฒิการศึกษาม หก สายสามัญขึ้นไปนะฮะก็สามารถสมสมัครตำแหน่งเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์ได้นะฮะอยู่ประจำอาคารท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคอยตรวจเช็คผู้โดยสารนะฮะมี loader มีเจ้าหน้าที่ถือ hand scanner นะฮะอยู่ตรงเครื่อง walk through นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ดูจอวินิจฉัยภาพนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจค้นกระเป๋านะฮะลักษณะงานไม่มีอะไรมากถ้าเราเคยขึ้นเครื่องบินนะฮะ เราก็จะได้รู้ระบบงานเบื้องต้นนะฮะโอเคสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ตกงานว่างงานอยู่ตอนนี้หรืออาจจะมีงานอยู่แล้วนะฮะแต่มีญาติพี่น้องมีเพื่อนที่เขากำลังตกงานว่างงานหางานอยู่นะฮะช่วยแชร์ส่งคลิปนี้ออกไปนะฮะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะฮะติดต่อพี่อ้อได้เลยนะฮะและถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจตำแหน่งเจ้าหน้าที่วินิจฉัยภาพนะฮะอ่าอยู่ที่ X-ray Cargo นะฮะหรือจะเป็นสมัครรปภนะครับก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะฮะก็เข้าไปที่หน้าช่อง TikTok ผมนะครับอ่าหน้าช่อง TikTok ผมนะครับจิ้มลิงก์เข้ามาพูดคุยกับผมได้โดยตรงนะครับแจ้งว่าสนใจตำแหน่งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์วินิจฉัยภาพประจำคลังสินค้านะฮะแล้วก็หรือว่าอาจจะสนใจงานรปภก็ได้นะฮะ แต่ถ้าสนใจตำแหน่งเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์ตรวจค้นผู้โดยสารนะฮะต้องติดต่อคุณอ้อโดยตรงนะฮะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่อยากจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานใหม่ๆนะฮะ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดปุ่มหัวใจนะฮะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆและหน่วยงานใหม่ๆจากทางผมนะครับมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Ta Sarawut สวัสดีครับ